สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขายนะคะ สินค้าภายในร้านนะคะ เริ่มที่การรายการแรกกันเลยนะคะ รายการแรกเป็นโครงมือสองรุ่งเพชรนะคะ ลูกค้าจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ ลูกค้าจากอ่าอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะสำหรับราคาโครงรุ่งเพชรเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานมีรับประกันให้นะคะ สินค้าสวยตรงปกต้องที่ร้านชาญชัยแท็กเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านชาญชัยแท็กเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยมากๆเลยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ ปิดการขายนะคะ โครงรุ่งเพชรสีม่วงนะคะ สียอดฮิตประจำร้านของเราเลยนะคะ กับโครงมือสองรุ่งเพชรสีม่วงงามๆคันนี้เลยนะคะ เช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางนะคะ ตัวนี้เป็นหางเลดนะคะ โครงพร้อมบังโคลนแล้วก็หางเลดนะคะ แปลงดุมล้อแปลงตัวขึ้นสายพานนะคะ ชุดนี้นะคะจะอยู่ที่สาม สามหมื่นสี่นะคะ ลูกค้าชุดนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะคะ จะส่งลูกค้าบ้านวังไทรจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะคะจะส่งลูกค้าบ้านวังไทรจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะคะ ลูกค้าเดินทางมาสั่งซื้อสินค้าที่ร้านแล้วก็ให้จัดส่งนะคะ ชุดนี้นะคะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะคะ โครงสยามคูโบต้าแบบแปลงดุมล้อแปลงตัวขึ้นสายพานพร้อมหางเลดแล้วก็บังโคลนใหม่ ที ที เค นะคะ สามหมื่นสี่พัน เช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็รายการที่สามนะคะ รายการที่สามเป็นโครงบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะคะ คันนี้ทำเป็นสองคันสับสองลูกเตะนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ กับโครงบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะคะ ลูกค้าจากอำเภอบึงสามัคคีนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราเลยนะคะ สีขายดีประจำร้านอีกแล้วนะคะ สีม่วงนะคะ กับโครงบิ๊กจิ๋วแปดแปด สองคันสับ สองลูกเตะคันนี้นะคะ เช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ลูกค้าจากอำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชรนะคะเดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรา ลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้า จะโทรเข้ามาสอบถาม โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ แล้วก็รายการที่สี่เป็นโครงสยามคูโบต้าเหมือนกันนะคะ เป็นโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางเสื้อเรียบนะคะ แปลงดุมล้อ แปลงตัวขึ้นสายพานนะคะ เบรกนอกวินหน้าแปดนะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ แปลงดุมล้อแปลงตัวขึ้นสายพานนะคะ เช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ สีแดงเลยนะคะ ลูกค้าจากจังหวัดสุโขทัยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ สินค้าสวยตรงปกแน่นอนนะคะ ลูกค้าถ้าจะสั่งซื้อสินค้าออนไลน์โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งค่าขนส่งคิดตามระยะทางนะคะ ถ้าภายในจังหวัดกำแพงเพชรจะส่งให้ฟรีนะคะ รีวิวปิดการขายสินค้าภายในร้านนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจะมาดูสินค้าตัวจริงปักหมุดได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ที่ไว้ใจเดินทางมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ โครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางซื้อเรียบนะคะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ